<chuckles>
ที่อยู่ไหนวะ
ฮะ
เอ้า มีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยเหรอ
อะไรเนอร์แล้วก็เด้งไม่ดู
ไม่
เล่นเล่น เล่นแบบเด้งๆตรงน้ำอะ แบบเมื่อคืนอะฟิวตกน้ำไปเลย
อ้าว
ไรเดอร์แรง
ไปต่อดี ทำไมไม่ไปต่ออ่ะ ไม่มันเลย เออ ต้องไปแรงๆ
ติดแง่งหรือเปล่า
เออ
อะไรนะ ไปทางนี้ดีกว่าเอาวนเอาวน เอาวนด้านหลังอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีค้างเฉย
วนไปตรงโน้นแล้วก็ไปตรงโน้นโอเค
Help me please โอ้ แล้วก็เดินกลับขึ้นไป มีคนป่ามาด้อมด้อมมองมองๆด้วย
เขามาสง เขาสงสัยนะว่าทำอะไร
อยากได้ปืน